วันนี้จะปรารภเกี่ยวกับหลักธรรมที่ชื่อว่าสัปปายะ คำว่าสัปปายะนั้นเป็นหลักธรรมที่กล่าวถึงสิ่งแวดล้อม หรือ หลักธรรมที่เกื้อกูลต่อการปฏิบัติธรรมให้เกิดความสงบและตั้งมั่นในสมาธิได้ ประกอบด้วย สิ่งต่างๆเรียกว่า7ประการ ได้แก่ข้อที่1อาวาสสัปปายะ พวกเราก็พิจารณาดูว่า นะ เหมาะสมหรือว่าสถานที่แห่งนี้นะมีสัปปายะมากมายเพียงใด ข้อที่1คืออาวาสสัปปายะ หมายถึงที่อยู่อาศัยมีความเหมาะสมสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบเรียบร้อยเหมาะแก่การพักอยู่อาศัย ข้อที่2โคจรสัปปายะ หมายถึงแหล่งที่ไปหาอาหารหรือการเดินทางไปการเดินทางมา สำหรับพระภิกษุก็เรียกว่าสถานที่สำหรับเดินทางไปบิณฑบาต ซึ่งก็สถานที่แห่งนี้ก็ถือว่าสัปปายะ ข้อที่3ภัสสะสัปปายะ หมายถึง การพบปะพูดคุยในสิ่งที่เหมาะสม สถานที่แห่งนี้วัดศรีรัตนธรรมาราม พวกเราเข้ามาก็มีการสำรวมกายวาจาใจ การพบปะพูดคุย ก็ไม่เอิกกระเริกจนเกินไป ทำให้เกื้อกูลต่อการทำสมาธิได้ ข้อที่4เรียกว่า ปุคละสัปปายะหรือบุคคลสัปปายะ หมายถึงบุคคลที่เราอยู่ใกล้ชิดเป็นบุคคลที่เหมาะสม ได้แก่เป็นครูบาอาจารย์เป็นผู้มีความรู้เป็นบัณฑิต เป็นผู้ที่มีความรักความปรารถนาดีต่อกันเรียกว่าบุคคลสัปปายะ ข้อที่6นะข้อที่5โภชนะสัปปายะหมายถึงเรื่องอาหารการกินถูกธาตุ กับบุคคลแต่ละบุคคลนั้นธาตุไม่เหมือนกัน ที่นี่ก็เหมือนกันนะท่านเจ้าคุณพร้อมทั้งนะพระอาจารย์หลวงพ่อได้วางแนวทางไว้ ให้ปฏิบัติว่ามีการ ถวายภัตตาหารให้ถูกธาตุกับพระคุณเจ้าที่มาจากถิ่นต่างๆบางท่านก็มาจากภาคอีสานบางท่านก็อยู่ในถิ่นภาคกลางก็ให้เหมาะสมหลากหลาย ข้อที่ 6 อุตุสัปปายะ หมายถึงอากาศในที่อยู่อาศัยในการปฏิบัติธรรม ไม่หนาวเกินไปไม่ร้อนเกินไปไม่แฉะชื้นจนเกินไปเหมาะสมก็ทำให้บุคคลที่ปฏิบัติธรรมนั้นได้รับผลประโยชน์คือปฏิบัติธรรมมีความก้าวหน้าและสุดท้าย เรียกว่าข้อที่ 7 เป็นสัปปายะ เรียกว่าอิริยาบถสัปปายะ ข้อนี้พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยัง ท่านจะเน้นให้พวกเราทั้งหลายนั้น ได้บริหารร่างกายของเราให้เหมาะสม มีทั้งการยืนการเดินการนั่งการนอนให้เหมาะสม สิ่งเหล่านี้ก็ได้ประสบพบเห็นกับจากประสบการณ์ของนะพระอาจารย์เองนะซึ่ง นะโยมแม่ ท่านเองเนี่ยอายุ 81 ปี แต่ท่านไม่ได้ปฏิบัติธรรม ท่านก็ไม่รู้ว่าสัปปายะอย่างไรท่านนั่งนานเกินไป พอคนอายุมากนั่งนานเกินไปไม่ได้ลุกขึ้นยืนไม่ได้เดิน ก็เลยทำให้เส้นเอ็นยึด นะตอนนี้ต้องประคองเข้าห้องน้ำเดินไม่สะดวก แต่ใครก็ตามที่เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยัง ได้เดินจงกรมเป็นประจำ โดยเฉพาะได้ออกกำลังกายทางการแพทย์ท่านบอกไว้ว่า หากแม้นเราได้เดินเกินกว่า 20 นาที ทางการแพทย์ถือว่าเป็นการออกกำลังกายเรียกว่าแอโรบิก แอโรบิกเนี่ยทำให้เรานั้น ได้หายใจเอาอากาศเข้าไปบริหารปอดทำให้ปอดแข็งแรง ทำให้หัวใจแข็งแรงด้วย สัปปายะนี้ถ้าพิจารณาดูแล้ววัดศรีรัตนธรรมารามพระอาจารย์หลวงพ่อวางแนวทางไว้ทุกอย่าง เหมาะสมอย่างยิ่งที่จะให้ญาติโยมทั้งหลายนั้นได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมและมีความเจริญก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรม ธรรมะในวันนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลาขอความสุขความสวัสดีจงบังเกิดมีแด่สาธุชนทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร
สาธุ